โอเคครับผมตอนนี้ผู้ชมคุณจะผมฟอร์เซ่กับการมาเลือกคันที่สามสิบ
เฮ้ยไม่ใช่
โจโจ้คันที่ห้าสิบ
ไม่ไม่ใช่
กันดั้ม
เอ้ยไม่ใช่
คอสกิไง
เอ้ยไม่ใช่
ถูกแล้วงานคอสกินะไม่มีคันที่อะไรนะนี่ก็เออนี่คันที่หนึ่งนะนี่จากครั้งแรกใช่ไหม
ครั้งแรกครับคนมันน้อยมากเลย
ใช่คนคนมันจะน้อยๆหน่อยนะคนจะน้อยๆหน่อยเพราะว่าข้างล่างมีอะไรไหมข้างล่างมีแล้วมันไม่ได้ไปดูข้างล่าง
ไม่มีข้างล่างไม่มีข้างล่างประตูปิด
โอ้ข้างล่างข้างล่างเป็นปิดอยู่เนาะ
ใช่ข้างล่างประตูปิด
โอเคมาครั้งนี้พิเศษหน่อยเนี่ยตามสัญญาไต่เชี่ยนี่มันไต่ หันหันมานี่
เมื่อกี้เห็นชุดแอโดโบอยู่ตรงนู้นอ่ะ
เออมันไม่แต่งมาวะทำไมไม่แต่งมาวะฮะ ฮะน่าจะซื้อเนาะ
ซื้อเลยไหม
ซื้อเลยไหมซื้อเลยป่ะ
ห้องน้ำเปลี่ยนอยู่ตรงนี้เอง
เออห้องน้ำเปลี่ยนอยู่ตรงนี้เองเนาะเนี่ยลองลองถามลองถามคนเนี้ยคนที่เขาอยากเห็นคนที่เขาที่แบมนะเนี่ยแบมสวัสดีครับแบม
ค่ะสวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วเขาบอกว่าเขาจะคอสอ่าแอโทโฟมาหาแบมแต่ว่ารอบนี้หาชุดไม่ทันใช่ไหม
ครับผม
ไม่เป็นไรแบมให้โอกาสงานหน้าไม่เอาแล้วชุดว่ายน้ำเอาบิกินี่เลย
โอเคเรามาเจอกับพี่โคซองสวัสดีครับพี่โคซองนี่คนใหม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 ่
สวัสดีค่ะเนมคอชื่อโคซองนะคะคือแบบวันนี้มาออกบูธครั้งแรกแล้วปกติคือไม่ไม่ค่อยได้คออะได้มาคอเพราะแบบมารู้จักกับแบมอะไรอย่างเงี้ย
โดนลากมา
เนี่ยครั้งนี้ครั้งที่ประมาณสามป่ะ
ใช่ใช่
ครั้งครั้งแรก fail ครั้งแรก fail มากเป็นลมร้อน
ตามต้องติดตามต้องติดตามกันหน่อย
N A P H A T อ่ะก็จะแบบสะกดอย่างนี้
อ่ะครับพี่มาอัปเดตหน่อยครับมีอะไรบ้างครั้งนี้อาจจะต่าง
ของแบมนะ
จะต่างกับมารุยะไหม
ไม่ใช่แรมแล้ว
เออ
ไม่ใช่แรมแล้ว
ไม่ใช่แรมนะแต่กูเห็นแรมอยู่บนหัว
เรยานามิ ซากุระกาแชปเตอร์
สีทองก็ทองแท้ปะวะ
โอ้ศัตรูแพ้
พอดียังไม่ได้ลองไปดูก็เลยไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวโอกาสหน้าได้ไหม
ไม่อันเนี้ยมันมันมันไม่สมจริงอย่างหนึ่งเว้ยไม่มีโรตี มากาชาเหมือนเดิมว่ากาชาเหมือนเดิม
กาชารอบนี้นะคะพิเศษมากมี ยู เอส อาร์ ค่ะ
ไม่ใช่ ยู เอส เอ เหรอ
ไม่ใช่
ของพี่โคซองมีอะไรบ้าง
มีทางนี้ก็มีกาชาเหมือนกันแต่ไม่ถึงขั้น ยู เอส อาร์ เหมือนแบมแต่ว่าก็จะมีในระดับนึงแหละเป็นเซตน้องแมวอันนี้มีลูกคู่ด้วยเป็นซากุระกับโทโมโยะเพื่อนรักอันนี้มียายบ่าอาร์คไนท์นี่นะคะโปรแรกที่ไปถ่ายพอไปปุ๊บพอดีแบบคือเรามีโรคประจำตัวใช่ไหมเป็นลมชักยังไม่ทันได้ถ่ายอาการกำเริบก่อนได้ถ่ายแค่รูปกลุ่ม อันนี้คือแบบจัดแสงถ่ายในห้องอะเศร้ามากเลยของรูปนี้เป็นแบบมินิเกมถ้าเกิดเป่ายิงฉุบชนะก็ให้เลยตั้งแต่เป่ายิงฉุบมายังไม่เคยชนะเลยเนี่ย
ไม่ด่ามจะเล่นเป็นเกนจิเนี่ย
กระเป๋ายิงฉุบ ยังยิง เจ้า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 
เอาใหม่เอาใหม่ งง
เอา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 
อ่านับใหม่นับใหม่
ยาวยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ ยาวยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
ไอ้ยา
ไอ้เหรอ
โอ้โหมาเข้ามา
ไม่มีดวงกับการปล่อยให้ฉุบจริงๆเหรอ
คืออะไรอ่ะ
รอเท่าหนู
ดูนี่อะไรพี่
ดาเมดาเด
ดาเมดาเม
ดาเมโยดาเมดาเมโย ส่งส่งสแตนไปจับกาชา
เลขโชคเว้ย
มาเลขโชคเลขโชคอ้าวดูดิเขาจะได้หรือเปล่า
ตากล้องหาที่เข้าไม่ได้ มันนั่นเหรอ
มือดีมากเลยอ่ะอันนี้คือ
คอมมอนนะ
อ่าแล้วที่สุดแล้วที่สุดแล้วในเซตนี้
เอาที่สุดแล้วในเซตนี้
อ้าว
ที่สุดแล้วในเซตนี้
เอสอาร์ว่ะ
เอ้า
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
มึงอะไรเนี่ย
มึงอะไรเนี่ยเฮ้ย้
เย
เนี่ยมึงดีใจมึงไม่ดีใจเลยพี่แบมเรียกดวงมาให้ฉันไม่ตื่นเต้นเลย
เฮ้ย ทำไม
ยังเหรอ
เย
เอ้อ
เอากี่ใบกี่ใบ
พี่แบมเรียกโชคก่อนไหม
เฮ้ยพี่แบมเรียกโชคกลับมา
ขอให้ได้ขอให้โดนขอให้ได้ขอให้โดนนะ
เฮ้ย
ดื้อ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 
เฮ้ยเฮ้ยได้ป่ะใช่ป่ะ
ป้าเกลือค่ะ
จับไปจับแล้วซะ
เดี๋ยวอันนี้ดึงมั่วได้เลยยังไม่ได้จุ่มอะไรเลย
ก็ลองดูลองดูลองดู
อะไรกาก
ไม่ได้ยูเอสอ่ะ
ยูเอสอาร์
อืมผู้ใช้ stand อ่ะผู้ใช้ stand อ่ะ
ใบเดียวคุ้มเลยเหรอ
ผู้ใช้ stand นี่โน
นี่เดินนี่เดินมาไม่นับเลยนะเดินมาจับเลย
ครั้งแรกออกเลยเหรอโห ดวงดีมาก
พี่แม่จ่อยเลยพี่แม่เดี๋ยวเอาอีกรูปหนึ่งเดี๋ยวเอารูปหนึ่งเดี๋ยวเอารูปหนึ่งเดี๋ยวเอาอีกรูปหนึ่ง
ทำไมดวงดีจัง
กูเจอคนช็อตไอ้
เขาช็อกเลยอ่ะเขา ไปเลย
อ้าว
ไปไม่ควรส่องเลยใช้ให้ stand จับ
ค่ะ
เอาไป
ให้เราเป็นคนเปิดเหรอ
ใช่พี่คนเปิดให้พี่เปิด
คานาเอะ
คานาเอะคานาโอ
คานาเอะแบบใส่เอฟเฟกต์ภาพเล็กเซ็นไหม
คานาเอะ เส้นแล้วครับเส้นเลยครับโอเคครับมาเรามาอีกบูธนึงครับเราไม่เคยที่จะได้มาอุดหนุนเขาเลยครับมาทีไรเขาก็ปิดบูธทุกรอบนะครับไม่ได้รังเกียจไม่ใช่อะไรหรอกแต่ว่าเรามาไม่ทันเนาะพี่ไลท์สวัสดีครับพี่ไลท์
ครับสวัสดีค่ะ ไลท์นะคะ ติดตามได้ที่เพจ Light Cosplayer แล้วก็ ไอ จี แอล ไอ จี เอช underscore บี เค เค ค่ะ
และครั้งนี้มีอะไรบ้างครับพี่ไลท์ครั้งก่อนผมมาไม่ทันไม่ได้รู้
เฮ้ย รอบนี้เรามีกิจกรรมกาชาด้วยนะ ห้าสิบ บาท ถ้าเป็นคนที่คิดว่าตัวเองดวงดีพอนะคะ รางวัลใหญ่สุดเราจะเป็น photobook to be ในออโตมาต้าค่ะเป็นเทพเจ้าแห่งเกลือหรือเปล่าเรา
ติด เมื่อกี้เพิ่งให้ stand เปิดได้ ยู อาร์
เมื่อกี้เออ งั้นเรามาวัดกันกับกล้องเลยดีกว่า ว่าวันนี้เราจะดวงดีหรือดวงกุด
เดี๋ยวก่อนบีบอมเบ้บีบอมเบ้ นี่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  อามาตาปาใจอาบาดิเทเทนาอาบาติอาบาดิเทเท
โอ้ยไม่ใช่
เท
ไม่มีใครหยุดเลย
เอามุน
โฟเซโฟเซ หมดบางคนไม่มีแรง เบอร์แปดอีกแล้วเหรอ
อ่าแปดมันกูแล้ววันนี้
เอาเอาอีกรอบนึงเอาอีกเอาอีก
สงสัยซ้ายมันจะร้ายไปเราต้องไปขวา
อ่ะขวาร้ายซ้ายดีเอาที่เขาว่า
โฟเซโฟเซ
เฮ้ย
อ้าว
ได้เป็น เอ สี่ ค่ะ
ผมบอกกูนะ
โฟเซโฟเซสแตนขอซ้ายสุดแล้วจ้ะซ้ายสุด
เอาเลยเอาเลย
ไม่โกปะเนี่ยไอ้เล็มเหมือนกูเลยวันนี้
ไม่เร็ว พลังผู้ใช้สไตล์ไง
ที่กูอยากได้นั่นแหละ
โอเคเรียบร้อยค่ะ
ครับผม
ทีนี้
เงินแล้วพวกเราถูกฆ่า เงินแล้วพวกเราถูกถูกฆ่าพวกเราถูกฆ่าเงินอะไรเงินอะไร
เงินอะไรครับ
ไม่ใช่ครับ
เงินอะไรครับ
เงินดอลเงินโดเงินดอลลาร์
อันนั้นมันเงินดอลลาร์
เอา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 ก็อย่าลืมนะคะกดติดตามไลน์ที่เพจ cosplay นะคะไลน์ cosplayer แล้วก็ ไอ จี L I G H T underscore B K K ขึ้นลิงก์ตรงนี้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 เอาไม่ใช่ บางคนตัดต่อยแล้วจ้า
นี่คนนี้คนนี้
สู้ๆนะสู้ๆเอาไว้เจอกันใหม่งานหน้านะคะ
ครับ
เที่ยวให้สนุกนะ
ครับ
แล้วก็อย่าเกลืออย่าเกลือกันนะจ๊ะเก็บเก็บดวงเอาไว้รอบหน้าด้วยนะ
Checkpoint ใครมี landmark ใครมีอะไรไหมเอามาวางไง checkpoint เรา
พอยเหรอไม่มีครับ
อ้าวงั้นก็เปลี่ยนที่ checkpoint checkpoint ประจำเรา checkpoint ประจำเรา
สวัสดีค่ะเมียแคท cosplay and gamer เช่นเคยค่ะอิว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 
ทำไมช่วงนี้พี่เล่นแต่ Apex
เพราะว่า
ไม่คือคือคือพอบอกเว้ยแต่ก่อนพี่เขาบอกว่าโอ้ฉันเมาเกม เอฟ พี เอส แต่เล่นแล้วมึนหัวพอไม่กี่ครั้งมาเห็นเข้า Apex Legends
Apex ไม่น่าจะเมา
ใช่ผมว่า Apex น่าจะเมากว่านะ
เอ็น แอล นะครับ
เข้าแล้วออกไม่ได้เลย มึนจริงตอนนี้สายตาสั้นกว่าเดิมเพราะว่าเล่น Apex อะแต่มันก็หยุดไม่ได้คืออยากเล่น แอล โอ แอล อะอยากเล่นตอนที่แบบมีตี้ครบๆอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากเล่นกับคนแปลกหน้า
เหมือนกันรอบที่แล้วแจกอัปเดตหน่อยพี่อัปเดต
อัปเดตนะคะรอบนี้ก็มีกาชาเช่นเคยใบละห้าสิบบาทนะคะน้องอลิซาเบธนะคะแล้วก็มี photo set เซตใหม่นะคะเป็นน้องโจน maid alter นะคะมีสองเซตนะคะโปสเตอร์ด้วยเอาน้องอิว
โปสเตอร์ฉลามเหรอ
ไม่ใช่ โปสเตอร์ใหม่เอี่ยมอ่องเหมือนกันนะคะโปสเตอร์น้องเจอหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ
อ้าวเทพเจ้ากาชาออกมา
stand หยิบเลยจ้าเชิญ
โฟเซโฟเซ
ห้าใบ
ห้าใบเลยเหรอด้าน
เอาจัดไปห้าใบ
ห้าห้าใบนะโฟเซโฟเซ
ห้าใบ
ใบแรก
ใบแรกครับ
ใบแรกใบแรก
ดาเมดาเม
เดอไม่โยเมื่อกี้ก็ลองเมื่อกี้ก็ลองสดังเลย
ดาเมนาโยอา
อา
ชา
อา
อาซา
นั่นไง
มือดีนะจับอาเก่งแล้วเราอะฮะ
อาอีกแล้ว
พี่แบม
อาอีกแล้ว
นั่นไงจะบอกนะ
อา
อ่าสุดท้ายกู
ตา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 
แน่นอน
ตา
เอส เอส อาร์ อาร์ ห้า เอส เอส อาร์ ใบหนึ่ง เฮ้ยมาดิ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 พี่ให้มาสักใบให้มาสักใบเดี๋ยวผมจ่ายให้
ผมเพิ่งดวงซวยไม่เก่งนะ
เอาวันนี้ก็ได้
อ่าลอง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 ให้พี่เขาเปิด
ลองใหม่
ถ้าจะเหมาะกับบูธพี่แบมมาล่ะดูจากสภาพนะ
เซ็นเซ็นพี่โอ้โหเซ็นแค่ เอส อาร์ พอที่เหลือช่างมันเซ็นแค่ เอส อาร์
落ちた誰かの体、明日の朝消えてしまうの。いつだってそばにいるから忘れないわあなたのことを。枯れない花だとして蝶々のように私たちはたださまよう揺られたなら浮いた心を互いに続き合いながらかばい合いながらふわり触れられたら戻れないわ。今夜はもう離さないでいて帰らないでいいよ朝を。
โอเคครับเรามาอีกรอบหนึงครับกับ อันนี้พี่แกไม่ได้เปิดบูธนะแต่ว่า ผ่านแล้ว stream พี่มารีเลยครับพี่มารี
สวัสดีค่ะชื่อมาริลานะคะ วันนี้ไม่เปิดบูธเองมาอยู่กับบูธเพื่อนชื่อยูจีนค่ะ สวัสดีค่ะยูจีนค่ะ
ทำไมพี่ไม่เปิดบูธล่ะพี่
อ๋อ พอดีปิดร้านขี้เกียจขี้เกียจก็จะกลับไปเล่นเกมที่บ้านรีบรีบช่วงนี้ติดเกนชินจะรีบไปปั่นเวล
ไลฟ์ไลฟ์ผ่านนะครับ Twitch นะครับ Twitch ชื่ออะไรครับ
Twitch ชื่อมาริ underscore ลานะคะ ก็ stream ทุกวันที่ตื่น ถ้าไม่ตื่นก็ไม่ stream stream เดือนละครั้งค่ะ
stream ตอนเช้านะครับ ใครตื่นทันก็ตื่นก็มาดูได้นะครับ ใครตื่นไม่ทันก็คุณมึงดูย้อนหลังเอาเองนะครับ
คู่นี้ก็จะมีเป็นเชกิคู่เชกิมีสองอย่างคือเชกิคู่ คือตัวคุณกับใครสักคนหรือว่าเชกินัวก็คือ สาม คนเลยก็มีพี่จีนพี่แล้วก็เป็นอีกใครก็ได้อีกคนที่จะมาซื้อนะคะ
สรุปใครเป็นเจ้าของบูธเดี๋ยวเดี๋ยวดู
ก็คือขายให้ขายให้แล้วก็มีเซ็ตนะคะใบใหญ่ ร้อยห้าสิบ บาท สองใบ แปดสิบบาทนะคะอันนี้คือเจ้าของบูธไม่ใช่บูธเราแต่ขายให้เพื่อนนะคะ
ทำไมเขารู้รู้ดีแต่เจ้าของ
รู้ดิเจ้าของบูธไม่ได้พูดอะไรเลยให้เพื่อนขายบ้างค่ะ
ให้เจ้าของพูดหน่อยที่แยกเจ้าของหมดเลยอ่ะ
เพื่อนนะพูดไปหมดแล้วค่ะ
แยกสีเจ้าของหมดเลยพี่มา
แย่งซีนแย่งซีนถ้าจะซื้อนี่ก็ไว้วันที่ขยันจะขายนะคะ
วันไหนขยันนะ
วันนั้นแหละ มันจะมีสักวันหนึ่งเนาะ
เอาละครับเรามาต่อกันที่บูธต่อไปกันเลยนะครับ เราจะไม่เสียมารยาทนะเขาถ่ายอยู่ข้างๆกันกับพี่มารีเนาะโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะปัจจินะคะ
อัปเดตจากมารุยะอัปเดตจากมารุยะหรือเปล่า
มีอัปเดตจากมารุยะเยอะแยะเลยมีทั้งรูปนี้รูปนี้ที่ใส่อยู่
อืม เราต้องมีกาชาด้วยเดี๋ยวเทพเจ้าเชฟชอบกาชาสุ่มนะ
มีเดี๋ยวรอบหน้าแล้วกัน
รอบหน้ามารุยานะเทพเจ้ากาชาเตรียมพร้อมไหมครับพวกมึงครับ
เมื่อกี้เนี่ยเราแอบไปดูหลังเวทีมาแล้วโอ้โหเขาเตรียมพร้อมกันเป็นอย่างดี
แปดสิบบาทนะคะ
เราก็มาอีกบูธหนึ่งครับบูธตำนานของเรานะครับซึ่ง ทุกครั้งว่าบอกว่าจะมาแต่ก็ไม่มาสักที มาทีไรเขาปิดบูธสวัสดีครับพี่มีครับ
สวัสดีค่ะ โอ้โอเควันนี้มินก็มาเป็น guest ที่บูธงาน CosCos Suki นะคะก็มีสินค้ามากมายเดี๋ยวเริ่มตั้งแต่โปสเตอร์ถ่ายโปสเตอร์
ครั้งนี้เยอะขึ้นนะเนี่ย
โปสเตอร์ใบละสองร้อยนะคะมีเซกินะคะใบละสองร้อยห้าสิบนะไม่ต้องไปแย่งกับใครเลยนะปกติในเฟซคือหมดเร็วมากนะคะแล้วก็มีอันนี้นำเสนอเลยอันนี้เขาเรียกว่า clear card นะ อันนี้ใบละหนึ่งร้อยแล้วก็อันนี้นะคะสำหรับคนงบน้อยนะแต่อยากสนับสนุนใบละห้าสิบบาท ก็มีเป็นเซตทั้งเซตอยู่ที่สองร้อยยี่สิบมีห้าใบ ถ้าซื้อแยกได้
นี่ไม่โคตรเจ๋งเลยนะมึงดู
แบบอันนี้เก๋จริง
เออใช่
ใสด้านนะเนี่ยแบบมันอยู่กับสีขาว
เออเนี่ยมึงดูไม่โคตรเก๋เลย เบื่อนะ แต่ว่าเยอะอยู่นะ ที่เราก็มากับอยู่คนนี้เนี่ยผมนับถือเป็นอาจารย์เลยเป็นคนแรกที่ทำให้ผมเขายอมมาจับกล้องอะยอมมาเรียนสายกล้องเลยครับพี่ฉิมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหพี่เจสซี่สวัสดีครับด้วยครับ แหม เอฟ ซี ครับพี่เริ่มถือพี่ทุกคนเลยครับ
ให้ให้พี่ทำอะไรนะครับ
แนะนำหน่อย
แนะนำ
เผื่อบางคนรู้จักเพราะว่าบางคนไม่รู้จักพี่จริงๆ
โอเคเอาจริงๆนะครับพี่ไม่สามารถจะแนะนำอะไรได้ว่าพี่ทำอะไรนะครับก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วพี่ชื่อฉิมนะครับแล้วก็ดันไม่ใช่ชื่อฉิมจริงๆด้วยนะครับพูดแล้วยาวฮะพูดแล้วยาวอย่าไปพูดถึงเรื่องนั้นนะครับแต่ว่า <laughs> สิ่งที่จะบอกก็คือหลายคนเเห็นพี่ในมุมมองของการเป็นช่างภาพนะครับแล้วก็เป็นยูทูบเบอร์ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการถ่ายภาพหรือบางคนก็ไม่ได้ดูเรื่องการถ่ายภาพแต่ว่าดูเรื่องการท่องเที่ยวนะครับทำคลิปที่ไปเที่ยวญี่ปุ่นยาวสิบสองชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เอาจริงๆนะผมตั้งแต่ตอนมัธยมนะผมไล่โหลดคลิปพี่ทุกทุกคลิปอะพี่ไปดูในไปดูในห้องเรียนจนทุกคนหาว่าผมบ้า
โอเคครับ
เอาจริงๆเอาจริงๆผมพูดจริงๆเพราะว่าคือผมอยากจะตั้งแต่ผมเห็นพี่อะผมจับผมเริ่มมาจับกล้องอะครับแล้วพอเริ่มมาจับกล้องปุ๊บมันเริ่มแบบตอนแรกยังปรับ ไอ เอส โอ ปรับอะไรไม่เป็นนะพี่เพราะผมเริ่มจับ Canon ก่อน
ครับ
แล้วพอมาจับ Canon เสร็จปุ๊บก็มาจับนิคอนนะพี่แต่ว่าผมไม่ชินกับนิคอนเลยเพราะว่าระบบฟังก์ชันมันไม่เหมือนกัน
ครับ
พอเริ่มจับไปจับมามาดูคลิปพี่สอนการใช้นิคอนนะผมใช้ ดี เจ็ดพัน นะพอใช้ไปใช้มาปุ๊บเริ่มชินผมก็เริ่มว่าชอบกล้องมากขึ้นนะ
ฮะ
นะเลย
เมื่อเรา
พี่เหมือนอาจารย์เลย
พอเราชอบกล้องเราก็จะสนุกเพราะว่ากล้องเป็นอุปกรณ์ในการสร้างสรรค์งานศิลปะ
ใช่ครับ
เราจะรู้สึกเพลิดเพลินแล้วจริงๆมันเอาไปต่อยอดทำเป็นอาชีพทำอะไรได้อีกเยอะแยะมากมาย
การถ่ายอาหาร
ถ่ายอาหารใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ปัจจุบันนี้มันเป็นสิ่งที่เราต้องทำก่อนกินนะฮะถ้าเราไปร้านอาหารสวยๆเราอยากจะถ่ายอาหารเก็บเอาไว้อาหารเองก็เหมือนกับงานศิลปะของร้านหรือเชฟที่เขาทำออกมาเราอยากถ่ายมันสวยเราก็ต้องดูคอนเซ็ปต์ส่วนใหญ่ร้านก็จะมีคอนเซ็ปต์ที่ดีอยู่แล้วถูกไหมครับเช่นพื้นพื้นของโต๊ะ จะเป็นวัสดุที่เข้ากับสไตล์ของอาหาร
นี่นี่อาจารย์สอนอาจารย์สอนเลยนะอาจารย์สอน
นะครับ อ่ามันจะเป็นแบบนั้น เพราะงั้นเราเพียงแต่ว่าวางอาหารในที่ที่แสงมันลงกำลังพอดี อย่าไปวางใต้ดาวไลท์นะครับ ถ้าเป็นแสงธรรมชาติที่เข้ามาทางด้านมุมแล้วทำมุมสี่สิบห้าองศาได้ อาหารก็เหมือนกับหน้าคนเนี่ยครับเหมือน portrait นะครับใช้วิธีนี้ได้ แล้วก็อาจจะจัดวางพวกอุปกรณ์ต่างๆ ในการกินอย่างเช่น พวกซอสพวกจานเอ่อพวกช้อนส้อมอะไรให้มันเรียบร้อยนะครับ แล้วถ่ายมุม top table ลงไป แค่นี้ก็ได้แล้วฮะ
อืม
อืม
เป็นความรู้นะเนี่ยแล้วพี่เจสซี่ครับทำไมถึงอยากเป็นตากล้องนะครับ
ทำไมถึงอยากเป็นตากล้อง ก็หลักๆ ก็อยากถ่ายรูปตัวเองแหละค่ะ เพราะไม่มีตากล้องตอนเรียนอยู่ต่างประเทศ แล้วก็ฝึกเอากล้องมาถ่ายรูปตัวเองจะได้มีผลงานออกมาเรื่อยๆค่ะ คนที่ติดตามในเพจจะได้ไม่ต้องเบื่อค่ะ
อืม แรกๆยากไหมครับพี่เรื่องการจับกล้อง
อืม มันก็ไม่ไม่เคยเห็นว่ามันยากนะคะ แต่ว่าเห็นว่ามันยังมีหลายอย่างที่เรายังไม่รู้ ซึ่งพอเราไม่รู้อะไรเราก็เข้าไป search ใน YouTube how to อะไรอย่างนั้นนะคะ มันก็ทำได้เจสซี่ตอนจะซื้อไฟก็ search เอิ่มจัดไฟอะไรอย่างนั้น แล้ววิดีโอที่ขึ้นมาวิดีโอแรก วิดีโอนั้นไลฟ์ของพี่ชิมค่ะ
อืม
เจสซี่ก็เลยไปดูใช่ค่ะ
อืม
ช้อปปิ้งกันได้ครับช้อปปิ้ง
ใช่ค่ะ
แล้วระหว่าง mirrorless กับ ดี เอส แอล อาร์ เนี่ยพี่คิดว่าอันไหนดีสุดอะ
อืม คิดว่าอนาคตมันก็คนน่าจะหันมาใช้ mirrorless มากขึ้นเพราะก่อนหน้านี้เจสซี่ก็ใช้
mirrorless อืม
ดี เอส แอล อาร์ มันก็จะมีmoment ที่แบบถ่ายถ่ายแล้วซูมแล้วก็หลุดโฟกัส
หนัก แล้ว มันจะหนักด้วยมันจะหนักด้วยคนใช้จะเข้าใจ
หนัก แล้วก็ขุดแสงมันก็ยังไม่ มันก็ยังไม่ดี พอดัน ไอ เอส โอ รูปก็จะแตกอะไรอย่างนั้นนะคะ แต่ mirrorless คือเซนเซอร์มันดีมากตอนถ่ายตอนมืดๆ
ใช่
แล้วก็ปรับแสงขึ้นมา แล้วก็รูปก็ยังอยู่เหมือนเดิม อะไรอย่างนั้นนะคะ
แล้วส่วนตัวเนี่ยชอบยี่ห้อไหนมากสุดครับพี่
ตอนนี้ก็ใช้ Sony ค่ะ เอ เจ็ดสาม เลนส์ห้าสิบห้า ถ่ายได้ทุกอย่าง
ผมสารภาพเลยนะพี่ฉิมผมดูคลิปที่พี่รีวิว แปดสิบ ดี มาประมาณเจ็ดรอบได้พี่จนผมเอาของเพื่อนมาใช้อะเพื่อนเพื่อนบอกว่ามึงเอาไปเถอะ
โอ้
โอ้โห
<laughs>
เป็นเป็นสิ่งที่ดีงามครับ
ใช่ใช่ครับ
เพื่อนถึงก็ให้ไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่าพี่บอกเพราะพี่เพราะผมดูคลิปว่าผมจำคำพูดพี่ได้พี่บอกว่า
โอเคครับ
แปดสิบ ดี เวลาถ่ายจะมีน้อย มีน้อยตอนถ่ายตอนกลางคืนแล้วก็เวลาแบบถ่ายภาพเนี่ยมันจะแบบตอนเช้าๆก็คือไงว่าลืมมันไม่ได้ดูนานแต่ว่าเรื่องวิดีโอจะชัดมาก
ครับ
น่าจำคำพูดได้แม่นเลยตอนรีวิว แปดสิบ ดี
อืม
จนถึงขั้นไปหาซื้อ
เป็นแฟนคลับตัวจริงค่ะ
ครับผม
ติดตามตั้งแต่ตั้งแต่ตอนพี่ห้าเขาห้าหมื่นกว่า sub อะครับ
โอ้โห
ห้าแสนห้าตรงประมาณห้าแสนไม่ห้าหมื่นห้าแสนกว่า sub อะ
ห้าหมื่นครับ ตอนนั้นน่าจะห้าหมื่นครับ
เออห้าหมื่นห้าแสน
ตอนนี้ประมาณสามแสนครับ
ใช่ผมพูดผิดผมพูดผิดห้าหมื่นห้าหมื่นมีอะไรจะฝากไหมครับพี่
ครับผม หมดเรียบร้อยแล้วครับ ประมาณนั้นเลยครับ
อืม แล้วของพี่เจสซี่มีอะไรไหมครับ
อ่าก็ไม่มี <laughs> ไม่มีอะไรหรอกค่ะ ฝากกดติดตามกด
โอ้โห
กดติดตามเพจด้วยนะคะ เพจถ่ายรูปชื่อคานาเมราค่ะ
อืมโอเคครับผมมากครับพี่
消えなきゃ私の羽は明日の朝消えてしまうの。枯れない花だとして恋から恋へと私たちはまだ。
บรรยากาศก่อนปิดคลิปก็จะประมาณนี้ครับทำไมพวกกูชิวจังวะ เขาจะหลับแล้ว โอเคแล้วเราก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการนะเนื่องจากว่าคอสกิมันก็งานแรกนะมันก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่อ่ะมันไม่ค่อยเหมือนมารุยะนะถ้า มันมันก็มีมันน้อยไงส่วนใหญ่แล้วก็ไม่มันก็เดจาวูเดจาวูเดจาวูอะไรอย่างงี้ไงโอเคครับพี่ๆครับมีอะไรจะฝากก่อนทิ้งท้ายไหมครับ
อ๋อวันนี้นะคะเหนื่อยมากมากเลยแต่ก็สนุกมาก คนเยอะมาก
พี่บัวสองมีอะไรจะฝากไหมครับ
ฝากอะไรดีอะฝากตัวฝากใจไปได้ไหม
ฝากใจแต่ใจทิ้งไว้ที่นี่นะครับ
โอ้ย
โอเคนะครับก็ฝากไว้นะครับกับเพจพี่แบมแล้วก็พี่โกซอนนะครับ โอเคแล้วแบตจะหมดแล้วเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวเราลากันก่อนนะครับตอนนี้ครับเจอกันงานใหม่ครับมาเรือคณิตสามสิบเอ็ดท่านนั้นทุกคนลาไปก่อนครับสวัสดีซียู
ช่องกูนะครับ ยังไม่ปิดครับ ไปปิดตอนลงปิดสักทีเถอะ いいよねそうよ揺られたから浮いた心を互いにつつき合いながらかばい合いながらふわり触れられたら戻れないわ今夜はもう離さないでいて帰らないでいいよ朝を迎えて。